กว่าจะนอนหลับได้แต่ละคืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เช้ามาตาเป็นแพนด้ากันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งก็มีตัวช่วยดีๆนะคะ มาแนะนำ สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ใครเป็นบ้างคะที่แต่ละคืนคือนอนหลับยากมาก กว่าจะนอนหลับได้แต่ละคืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เช้ามาตาเป็นแพนด้ากันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งก็มีตัวช่วยดีๆนะคะ มาแนะนำค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แมกนีเซียมนะคะ ของแบรนด์ The Nature ค่ะ ทานตัวนี้นะคะ แค่วันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหาร ในแมกนีเซียมนะคะ เขาจะส่งเสริมการสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้รู้สึกง่วงนะคะ มีส่วนช่วยให้หลับง่ายขึ้น หลับสบายขึ้น บอกเลยว่าทานตัวนี้ไปนะคะ การนอนจะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปเลยค่ะทุกคน ใครที่หลับยากๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ แมกนีเซียมของ The Nature นะคะ ขอบอกเลยว่าลองทานมาแล้วดีมากจริงๆค่ะ ไปลองหาซื้อมาทานกันดูนะคะ อยากให้ทุกๆคืนของทุกคนเป็นการหลับพักผ่อนที่ดีนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย